การค้นงานกันแล้วครับ กลับไปที่ A C M Digital Library ทีนี้ผมจะเริ่มพามาดู ทำอย่างนี้ A C M นะครับ จะมีช่องทางในการสืบค้นสำหรับการสืบค้นแบบแรกเราเรียกว่า browse ไปละคือ journal กดไปที่ละชนิด แบบที่สองเรียกว่าเป็นแบบ keyword search มันใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับ A C S นะ ฉะนั้นถ้าเราใช้ A C S เป็นเมื่อกี้นี้คล้ายกันเลย คือมีหน้าที่แตกต่างนิดหน่อย ไม่ต้องจำเทคนิคสูงมาก ก็คือใช้รูปแบบเดียวกันแต่จะมีความเหมือนที่แตกต่างอีกนิดนึง แต่ไม่คล้ายซะทีเดียว ก็คือ A C S เราต้องเข้าไปข้างในถึงจะเจอ Advanced ตอนนี้สามารถเจอ Advanced ได้จากหน้านี้แหละ Advanced ส่วนข้อที่สองที่ A C S ไม่มี เขาจะมีระบบ Auto Suggestion นะครับ Auto Suggestion ก็คือสมมติศัพท์ทางเทคนิคมันยาก ผมอยากจะพิมพ์เรื่อง A I คือ Artificial Intelligence สะกดไม่ถูกทำแบบนี้ครับ เอามาวางช่อง Search แล้วก็พิมพ์บางส่วนคือ สาม สี่ อักษรแรกของคำ แล้วก็พิมพ์ A R แล้วก็ T I อติ เราก็จะเริ่มเห็นบทความที่เขา index จากคำที่ขึ้นต้นด้วย A R I T มีคำว่าอะไรบ้าง เราก็เห็นคำว่า A I เนี่ยอยู่ในคำลำดับที่ สี่ ก็คือชื่อเต็มมันคือ Artificial Intelligence จะมีคนสับสนในการเขียน intelligent อยู่สองแบบ intelligent ถ้าเป็น adjective อะครับ มันจะเป็น N T แต่ถ้าเป็นคำนามมันจะเป็น C E ฉะนั้นถ้าเราไปใส่ intelligent ที่เป็น adjective เอออาจจะเป็นศูนย์นะ ดังนั้นอันนี้ auto suggestion มันแนะนำมาดีเลย แล้วก็เอาเมาส์เลือกปึ้งตัวนี้ครับ มันก็จะกลายมาเป็น artificial intelligence แบบนี้ อันนี้คือจุดช่วยอันที่หนึ่งสำหรับศัพท์ทางเทคนิค อ่ะ ทีนี้ผมมีให้ทดลองอีกอันหนึ่ง สมมุติว่าผมเล่นเทคโนโลยี A R ที่ใส่แว่นเข้าไปไม่ใช่ V R นะ A R คือโลกเสมือน คือทุกอย่างเหมือนสิ่งแวดล้อมเหมือนเรา แต่ว่ามีบางส่วนที่เป็นโลกเสมือนจริง A R เนี่ย ย่อมาจาก Augmented Reality นั้น Augmented ผมรู้ว่าสะกดเหมือน October August เออ August เราก็จะพิมพ์ A U G แค่นี้ครับ แล้วก็พิมพ์ A U G aug แล้วก็เราก็จะเริ่มเห็น augment ใช่ไหมครับ เราก็จะพิมพ์ ment เติม ed ลงไปแล้วก็เราก็พิมพ์ augmented R ตัว R เนี่ยเนี่ยตัวนี้เราจะเจอ real ก็คือของจริง มันก็จะได้เป็น augmented reality ก็คือ A R ตรงนี้ครับ มันก็เลยช่วยผู้ใช้เนี่ย ให้รู้ได้ว่าถ้ามันมี index แสดงว่ามีข้อมูล แล้วก็ประโยคข้อที่สองคือเป็น auto suggest ไปหนึ่งตัว ก็คือแนะนำสะกดยังไง อันนี้คือประโยชน์ของ A C M functionality ช่วยผู้คนก่อนอันแรกอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มสร้างโจทย์ให้ดู